you uh -huh.

เอารอบนี่ท่านเกิดเนี่ยท่านเกย์ทางตาในบ้านบ้านปากควยในบ้านบ้านปากทวยพ่อด้วยคณะอื้ออ่าอาชดน้องนางสาวน้องนางสาวน้องนางสาวนี่น้องนางสาวบ้านพระธาตุเนี่ยมาดังตุ๊กเนาะแล้วก็นักตาแล้วก็ตาเนี้ยอย่างคิ้วตันยิ้มคิ้วตันตันมวนนี่ก็ใส่ไปอีกเลยอาชพิษปั๊บซองแต่จี

เอ้นตัวเราลูใชเหรอเออฮจมหมดลวไปตายล่ะเอาเดี๋ยวชุบเล่าุ้บนอาดูซิจงจะบาดเลยเอารอบนี่น้มนางสาวเด้ยืนองสาวคนจับสาวสาวตุ้งซื้อเดี่ยวกักไปลงนอกเอาออกปาปตกัพี่นเอาดินดจับาดเด้เอานายเร่มจับบาดได้พี่น้องเอ้ยเราเอว พุทธมณีเอาน้องนางสาวน้องสาวมณ์น้องสาวตาน้องสาวตุ๊กเอามาประดิษฐพิธีเป็นเกียรติระวงเศรษฐกิจทั้งการในบ้านบ้านปากโวยในบ้านบ้านปากโวยพอมดุยขนาดนะดีออกมาแล้วนีเพราะไงไงน้องนางสาววันนี้น้องนางสาวก็งห้องไกลๆอายุประมาณเราช่วง

นุ่มล้วรันี่ค้งนุ่มเจ๊ก้านุ่มๆแล้วตั้ม้นน้องก็ววน้องัวัเลยเนาแล้วเราสตาให้เกินเผ็ดก็ย่่งเสียงเสียไว้ลมาลลมาเลยบุญพระบาท ไปย้อนเดินเนื้อเนื้อไปย้อนเดินเนื้อพ่อค้าก็เท่ไหรตัวนั่นเะจังเน้่ยเขามีเฟสเราปะยังน้องสาวคนนี้น่ะน้องสาวจะแบบองามเนาะพ่อห็นหน้าอยู่กัาเราพ่อคันเรีนหน้าตลอดเลยโอแต่เรางามแต่เราก็ะยอนเราอยู่แฮงดีแฮงดีเอ้ยมาแทนเนี่ยเอาเอาเซอร์วิทางทานในบ้านบ้านปักเวยทานในบ้านบาปักเปยพร้อมด้วยนะ Ôi mẹ chân rồi tại điện này nè哟，tại điện. Tốt nè chân, tốt điện, chơi nó nặng cá, nặng cá phải nè. Ôi, hú đi con lô, hú đi con lô. Nông sản cho, nông sản là cho à? Ừ, nông Ở อสียดาแต่ผมได้ไปลิ้นปันไ้ไินเกียงได้ไปลิ้นเห็่ไล้เห็นน้องจะแล้วไหมครับอคั่ขึ้นมาแล้วเห็นเรานุอมสุงม้งนแห้งงาเขาเบียกมาเลยคอยเห็นหน้าเราเขาเบียกมาเ้วคุณบขึ้นมาแล้วโเห็น้องสาวปนเมื่อง่งตีเขาไเมื่อง่ายวะกต้องมุ่งแจกพันเมื่องาตี hello cái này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  cái <laughs> cái <laughs> này cái này cái này cái này เออตักพวงนึงมาเลยเออใส่เลยน้ำตาลวยคนต้ำตาลได้ปใส่พวงนึงเลยเวลเอ่เอาตาบ้นเอาเอาแท็กซี่เอาเจ้าสาวมาี่เน้อเอาด้วสิกิน้วขอให้กินแล้วถ้าเชียวดนเไตังให้คนนี้กินอันใด

chẳng chỉ khó, cũng chỉ Mì Gõ Để không bỏ chi, những video chỉ có ý trong 啊。啊啊